สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะครูกิ๊กก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องพยัญชนะทอมณโฑค่ะ นักเรียนพอจะรู้กันไหมคะว่าพยัญชนะทอมณโฑนั้น เป็นพยัญชนะไทยลำดับที่เท่าไหร่ ติ๊กตักติ๊กตัก ใช่ค่ะลำดับที่สิบเจ็ดนั่นเองค่ะ ซึ่งจะอยู่ถัดจากฐอฐาน และ อยู่ก่อนทอผู้เฒ่านั่นเองค่ะ ซึ่งพยัญชนะทอมณโฑนะคะ อ่านออกเสียงได้สองแบบค่ะ นั่นก็คืออ่านออกเสียงดอเด็กและทอทหารนั่นเองค่ะ สำหรับทอมณโฑนั้น เมื่อทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น จะอ่านออกเสียงได้สองอย่างนั่นก็คือดอเด็กและทอทหารค่ะ แต่เมื่อทอมณโฑทำหน้าที่เป็นตัวสะกดเมื่อไรนั้น จะต้องอ่านออกเสียงดอเด็ก เพราะทอมณโฑถือเป็นตัวสะกดในมาตราแม่กดนั่นเองค่ะ ต่อไปครูกิ๊กก็จะพานักเรียนทุกคนอ่าน บทร้อยกอง ทอมณโฑที่ออกเสียงทอ มณโฑและมณฑล ทอเล่นกลออกเสียงทอ มนทา กุนทีหม้อ ทันทสถาน และจันทาน อีกรอบนะคะ มนโทและมนทน ทอเล่นกล ออกเสียงทอ มนทา กุนทีหม้อ ทันทสถาน และจันทาน บทร้อยกองต่อไป ทอ อ่านออกเสียง ดอ บัณฑิตขึ้นมณฑป เสียงกระทบ กองบันเดาะ บันดุ เหลืองอ่อนเหมาะ เสียงไพเราะ ออกเสียงดอ อีกรอบนะคะ บัณฑิตขึ้นมณฑป เสียงกระทบ กลองบันเดาะ บันดุ เหลืองอ่อนเหมาะ เสียงไพเราะ ออกเสียงดอ ตัวอย่างคำที่มีทอมณโฑอ่านออกเสียงทอทหาร ได้แก่ กรีฑา อ่านว่า กรีฑา กุณโฑ อ่านว่า กุณโฑ ขันธสีมา อ่านว่า ขันธสีมา ขันทศกร อ่านว่า ขันทศกร ทันทสถาน อ่านว่า ทันทสถาน ทันทฆาตอ่านว่า ทันทฆาต มณฑลอ่านว่ามณฑล ตัวอย่างคำที่มีทอมณโฑและอ่านออกเสียงดอ ได้แก่ บัณฑิต อ่านว่า บัณฑิต บันเดาะอ่านว่า บันเดาะ บุณฑริก อ่านว่า บุณฑริก มณฑปอ่านว่า มณฑป ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างคำที่มีตัวทอมณโฑเป็นตัวสะกด คำที่มีทอมณโฑสะกดนั่นก็คือคำว่า ครุฑนั่นเอง ต่อไปนะคะก็จะเป็นการทำแบบทดสอบว่านักเรียนนั้นมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับทอมณโฑมากน้อยเพียงใด ไปเริ่มกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการทำแบบทดสอบและ การเรียนรู้เกี่ยวกับพยัญชนะทอมณโฑในครั้งนี้ ก็หวังว่านักเรียนจะ เอ่อเข้าใจและพยายามอ่านเนื้อหาคำศัพท์ ใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ ก็ขอให้นักเรียนนั้น happy และ enjoy กับการเรียนที่บ้านในครั้งนี้นะคะ หวังว่าเราจะผ่านวิกฤต โควิดครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูกิ๊กก็ขอขอบคุณความตั้งใจของนักเรียนทุกคนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย